มากราบนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ เลื่อมใสของ คนบางแสน นะครับ ก็อยู่ บริเวณช่วงกลาง ของถนนเลียบชายหาด ติดกับทะเลเลยนะตรงนี้ ศาลเจ้าพ่อแสนนะครับ ก็มีผู้คนมา บูชากราบไหว้ อ่าแล้วก็ ขอพร ขอโชคขอลาภ ต่างๆ นะ แล้วก็เมื่อ สำลิดผลประสบผลเนี่ยก็ มีดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้นะครับ แล้วก็ที่ เราจะเห็น กันรอบๆ นะศาลเนี่ยนะฮะก็จะมี รูปปั้น ไก่ชน นะก็เป็นความเชื่อนะฮะแล้วก็เป็นความศรัทธา ตรงนี้ ก็จำนวน มากเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้ง ตัวใหญ่ตัวเล็ก ก็สันนิษฐานว่า เมื่อมาขอพร ขอโชคขอลาภ นะมาด้วยความศรัทธา แล้วก็บรรลุผลประสบผลสำเร็จตามที่ขอไว้ ก็นำรูปปั้นมาถวาย ถือว่าสวยงามนะครับ มีจำนวนมากเลย ตรงนี้นะครับ อยู่บริเวณตรงกลาง ตรงกลางเลยนะครับของถนนเส้นเลียบชายหาด บางแสน ติดกับถนน หลักเลยนะครับ ถ้ามาจาก ถนนใหญ่ ก็จะ ตรงวงเวียนแล้วก็เลี้ยวขวามาประมาณหนึ่งกิโลเศษๆอันนี้ก็ เป็น ที่เลื่อมใส ของชาว โดยเฉพาะชาวบางแสนชาวหนองมนเรา ส่วนส่วน ประวัติหรือว่า ความเชื่อก็จะเป็น ในตำนานที่เราขานกัน เจ้าพ่อแสนกับเจ้าแม่ เขาสามมุก นะครับ ถัดมาตรง ด้านข้างของ ศาลนะครับ ตำหนักของเจ้าพ่อแสนเนี่ย ติดกันเลยนะด้านซ้าย นี่เป็นพระพุทธรูป ปางนาคปกนะ ซึ่งสร้างหันหน้าไปทาง ทะเล อันนี้ก็ มีการปลูกสร้างเพิ่มเติมมาภายหลัง หันหน้าไปทางทะเลบางแสนครับ ซึ่ง วันนี้ ก็ ช่วงเช้านะครับเนี่ยประมาณเจ็ดนาฬิกา ก็มี สภาพ ทะเลก็จะเป็นน้ำลงนิดหนึ่ง แต่ว่า คลื่นลมเนี่ยสงบนิ่งมากนะ ถือว่าสวยเลยทีเดียว อันนี้ถ่ายเมื่อตอนเดือน ปลายเดือนกันยายนยังอยู่ในช่วง ฤดู มรสุมนะ แต่ว่า เช้าวันนี้ ท้องฟ้าโปร่ง มีความสวยงามมากๆเลยนะ ทะเลงาม เนี่ยทะเลงาม นี่เป็นหาดบางแสนนะครับ บริเวณ ถัดมาตรงหลังศาลเจ้าพ่อแสน ช่วงปลายเดือนกันยายน ก็พามาชมบรรยากาศ นะ ที่เห็นเป็นเกาะอยู่ไกลๆนู่นเลยนะ อยู่ตรง ถัดไปจากทะเลบางแสนเนี่ย อันนั้นคือกิ่งอำเภอของจังหวัดชลบุรีนะครับ กิ่งอำเภอเกาะสีชัง ซึ่งก็เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวเหมือนกันนะของจังหวัดชลบุรีเรา แต่ถ้าจะไปก็ จะขึ้นเรือบริเวณ ท่าท่าเรือที่เกาะลอยนะเป็นหลัก นะที่ศรีราชา นะครับอันนั้นคือ เกาะสีชังนะครับเกาะสีชัง เราดู ทางด้านซ้ายก่อนนะด้านทิศใต้ ก็ชายหาดทะเลวันนี้สวยมากนะครับถือว่า จะสวยกว่านี้ก็ในช่วงฤดูหนาว นะครับ ชาวบ้านบางแสนเขาเรียก ลมบกลมบกมันพัด ก็คือลม ตะวันออก เฉียงเหนือ ที่พัดเอาความเย็นจาก แถบแถบ จีนเวียดนามลาวทั้งนั้นลงมา ลัดเขาภูพานลัดข้ามมาเขา ใหญ่แล้วก็ มามาถึงตรงบางแสนนี้ด้วย นะ ลม เรียกลมบกนะคนที่บางแสนเรียกว่าลมบก มันก็จะพัด ต้านลมทะเล ทำให้คลื่นเนี่ยจะ เรียบสงบเลย นะเดี๋ยวในช่วงฤดูหนาวปลายปีก็อาจจะมา นำภาพให้ชมกัน อันนั้นคือสุดทางนั้นจะมีตึกนะ ตึกตรงนั้นจะเป็นโซนทางบางพระนะครับบางพระศรีราชา ตรงบริเวณสุดหาดก็จะเป็น หาดวอนภานะครับหาดวอนภา ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คึกครื้นในช่วงเย็นช่วงหัวค่ำ นะมีร้านรวงนะครับก็ คงจะมีการนำชมในโอกาสต่อไป แล้วก็ ยาวมานะครับ จนมาถึง เลยซอยสามมานิดนึงอ่ะตรงนี้จะอยู่ระหว่างซอยสามกับซอยสี่ ก็มีนักท่องเที่ยว มามาท่องเที่ยวกันอยู่นะครับ ถัดจากศาลหลวงพ่อ ศาลเจ้าพ่อแสนแล้วก็ ไปทางทิศเหนือสุดทางนั่นเป็นตึก นะคอนโดที่พัก โรงแรมต่างๆบริเวณด้านนู้นเขาเรียกว่า หาดแหลมแท่นนะครับหาดแหลมแท่น ก็ จะมีการ ค้าขาย ของ ร้านค้า ต่อเนื่องยาวเนี่ยนะครับ ตั้งแต่หาดด้านทางทิศใต้จะหลดไปทิศเหนือเนี่ย อันดับ แรกๆที่เป็นหลักๆเลยก็จะเป็น เตียงผ้าใบ นะมีร่มกลาง ตลอดแนวนะครับ แต่ตรงที่หาดแหลมแท่นก็จะมีช่วงหัวค่ำจะมี ร้านค้า นะครับแล้วก็ ในวันหยุดวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยก็จะมี ตลาด ถนนคนเดิน ก็อาจจะเป็น ชาวบ้านนะแล้วก็นักเรียนนักศึกษารวมทั้งนักท่องเที่ยว จาก ต่างจังหวัดจากกรุงเทพ นะก็ไปเดินเล่นเที่ยวชมได้นะช่วงหัวค่ำนะครับวันศุกร์ กับวันเสาร์ นะ ก็เดี๋ยว มีโอกาสก็จะไปนำเยี่ยมชมนะ วันนี้เรามาดูทะเลนะดูทะเล บางแสน ก็ แนะนำให้ข้อมูลโดยคร่าวๆนะครับ สำหรับท่านที่ ช่วงลองวีคเอนด์หรือวัน หยุดปิดเทอม อ่าก็อาจจะ มาพักผ่อน พา เด็กๆนะ มาเที่ยวได้นะครับใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ไม่เกินร้อยกิโลครับ อันนี้น้ำลงนะแต่ก็ถือว่าสวยนะครับถือว่า คลื่นลม แทบจะไม่มีเลยนะวันนี้ คือถือว่า น้อยมากๆนี่นะครับ ตรงตรงนี้จะเป็นเรือนะครับเรือ เมื่อสมัยก่อนจะเป็นเรือสกูตเตอร์นะฮะซึ่งอันนี้ก็ยังมีอยู่นะแต่สองลำนี้ที่เราเห็นนี่จะเป็น เจ็ตสกีนะครับ กับเรือโบ๊ทเรืออ่าง นี่นะครับ โอ้คลื่นเรียบนิ่งดีนะครับมีมีคนมาเล่นน้ำด้วยนะ แต่ก็ต้องนำเรียนตรงๆนะครับว่า ตรงโซนบางแสนแล้วเนี่ยอยู่ใกล้กับกรุงเทพ นะอยู่ใกล้กับ ปากอ่าวแม่น้ำ ไล่มาเลยนะตั้งแต่แม่น้ำ แม่กลอง แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำเจ้าพระยา นะใกล้สุดจะเป็นแม่น้ำบางปะกง แล้วก็จะเป็นมีคลองเล็กๆน้อยๆนะที่ ไหลลงสู่อ่าวไทย ที่ที่นำเรียนอย่างเนี้ย ก็คือว่า นอกเหนือจากน้ำที่มันรวมกันเนี่ย ก็หนีไม่พ้นเรื่องของ น้ำเสีย หรือมาหรือว่าเศษ ปฏิกูลต่างๆ แล้วก็ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อลงมาสู่ ปากอ่าวแล้วก็ ส่วนใหญ่ก็จะมา ใกล้ๆกับ ชลบุรีเนี่ย โดยเฉพาะทางฝั่งชายหาด ด้านนี้ นะน้ำก็จะ ค่อนข้างจะ ไม่ไม่ใสแจ๋วซะทีเดียว นะครับ นะแต่ยังไงก็ ถือว่ามีความสวยงาม นะแล้วก็ถือก็ยังอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ มาเล่นน้ำ นะเพราะว่าปริมาณน้ำ จากแม่น้ำหลายๆสายก็จริงแต่ปริมาณของทะเล นะมันก็จะมากกว่าอยู่แล้วมันก็จะมีการละลายไปนะครับ แต่ก็ต้องนำเรียนย้ำอีกครั้งว่า ถ้าเป็นช่วงลมบกมาเนี่ย ช่วงฤดูหนาวเนี่ย นะจากที่เคย ทราบกันว่า หน้าหนาวต้องขึ้นเหนือ นะหน้าหนาวต้องขึ้นเหนือไป ตากอากาศ นะบน ยอดดอยอะไรพวกเนี้ย อันนี้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ว่า ลองมาบางแสนดู ลมบกมันพัดลมทะเลออกไปกลางอ่าวไทย น้ำใสมากๆครับ นะ เดี๋ยวรอถึงฤดูหนาวเดี๋ยวผมมา confirm ถ่ายให้เห็นชัดๆนะอีกสักครั้งหนึ่ง นะแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับฝั่งด้านตะวันตก ก็ ชะอำ นะหัวหิน ลงไปจนนู่นเลย คือฝั่งตะวันตกทั้งแถบไปจนถึงทางตอนใต้เลยนะครับ คลื่นลมจะสูงมาก นะคลื่นลมจะสูงมาก ซึ่ง จะ เห็นกันชัดๆคือ ฝนจะตกด้วย แล้วก็มีการน้ำท่วมด้วย ในช่วงปลายปี แต่ลมหนาวมันไป ไม่ถึงนะครับลมลมหนาวไปแล้วก็ เหมือนกับว่า มันมีการระเหย ของ ปริมาณน้ำในอ่าวไทยแล้วก็กลายเป็นเมฆฝน แล้วก็ไปตก มากๆทางภาคใต้ นะที่ ในตำราเรียนภูมิศาสตร์เลยก็คือ ภาคใต้จะมีแค่ฤดูฝนกับฤดูร้อน ก็อาจจะช่วงนั้นแหละครับ ทางฝั่งตะวันออกเป็นหน้าหนาวเป็นฤดูหนาว ฝั่งใต้เนี่ยจะเป็นฝนนะ ฝนก็จะตกหนัก ก็ผมก็สังเกตหลายๆปีก็ถ้าลมแรงๆทางฝั่ง บางแสนทางฝั่งเราเนี่ย ก็ข่าวก็จะเป็น ทางใต้ฝนตกหนัก มีน้ำท่วม นะครับ ก็ประมาณนี้ แต่ก็ ที่นำภาพมาให้ชมวันนี้เนี่ย ถือว่า ทะเลบางแสนสวยงาม นะครับ สวยงามใน ระดับหนึ่ง นะต้องรอดูว่าน้ำใส นะในช่วง ฤดูหนาว แล้วลมนิ่งมากนะครับเพราะว่าลมมันต้านกันพอดี อยากให้ถึงฤดูหนาวเร็วนะเดี๋ยว จะถ่ายภาพมาให้ชมกัน ก็ ก็คงจะมี นำเสนอต่อๆไปด้วยนะ อาจจะเป็น โซนด้านตั้งแต่หาดวอน นะแล้วก็โซนทางฝั่ง แหลมแท่น รวมทั้งเขาสามมุก อันนี้ก็ นำเรียน นะทุกท่าน นะครับเป็นข้อมูล โดย บางส่วน นะของ หาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีครับ